สวัสดีครับเสี่ยอ้ำครับ
สวัสดีครับพี่หมอ
โอ้เสี่ยอ้ำวันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของคาบูเรเตอร์
อ่ารถสี่ห้าสิบปีที่แล้ว
นะครับมี โอ้โหตอนนี้เอากลับมา renovate กันและก็เอามาแต่งกันเยอะมากๆนะครับ
ก็คือของเก่าเชียงกงอ่ะเห็นลูกค้าซื้อไปใส่ไม่ได้เร่งเร่งไม่ขึ้น
อ่า ยี่สิบปีแล้วล่ะ
อืมเขาบอกว่านมหนูมันเสียไปหมดละ
โอ้ ครับ
ผมก็เลยบินไปต่างประเทศไปนำเข้าของใหม่มา
โอ้โห
นะครับ เป็นคาร์บูเรเตอร์ของใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์รับประกันให้หกเดือน
นี่แหละครับ อ่ามี โอ้มีรับประกันหกเดือนด้วย
ของเชียงกงเขารับประกันแค่เจ็ดวันสิบวันเอง แต่มันไม่ติดอ่ะ
<laughs> นั่นแหละ
เข้าใจไหมแต่ของผมนี่หกเดือนเลย
ไม่งั้นไม่ ไม่งั้นไม่มาหาเสี่ยอ้ำหรอกตอนนี้นะวันนี้พี่หมอเป็นตัวแทนสำหรับรถที่ใช้คาร์บูเรเตอร์รถคลาสสิก
ใช่ใช่ ครับ
ต้องนี่เลยครับเสี่ยอ้ำ ซี แอล อะไหล่ยนต์ไม่มีคำว่าเก่าสำหรับคุณจริงๆครับตั้งแต่รุ่นเก่ายันรุ่นใหม่ยันปัจจุบันอ่ะ
ครับ นี่ก็สี่เอ เอฟ นี่ก็เก่ามากแล้วสี่
ครับ
เอ เอฟ อี เก้าสิบ
ครับ
อี เก้าสิบ สี่ เอ เอฟ นี่ Caribbean เอส
อ่า
เจสี่หนึ่งสาม
โอ้โหยอดนิยมเลย
นะ อันนี้สี่
ครับ
วาย
สี่วาย
เรามีหนึ่ง วาย สอง วาย สาม วาย อันนี้ สี่ วาย ตัวท็อปเลย
สี่วาย ครับ
นะครับ อ่าตัวนี้ตัวคลาสสิกเลย
โอ้โหตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขอขอไว้ก่อนตัวนี้ขอไว้ก่อน
<laughs> ตัวนี้ตัวหวง
เอาเอานู้นเอาตัวหวงเลยนี่
อ่า อ่า อันนี้พวกปากลิ้นเร่งละ คือรุ่นใหม่ๆ
ครับ
มันจะกลับมาใช้เป็นปากลิ้นเร่ง
ครับ
มันมีปากลิ้นเร่งที่มีคันเร่งกับปากลิ้นเร่งไฟฟ้า
อ่า
บางอันบางอันไม่มีตัวเร่งเห็นไหม
อ๋อครับ
มันจะมันจะจ่ายมาเป็นไฟฟ้าเลย
อ่า ครับ
จ่าย จ่าย จ่ายเซ็นเซอร์มาให้เปิดปิด อันนี้ก็คือใช้
อืม
ใช้ ใช้สายเอา ใช้สายนะ
อ่าครับ มีไฟฟ้าเข้ามาร่วมด้วย
อ่าอ่านี่ Vios ศูนย์แปด Opta
ครับ
E car พันห้า พันหก มีหมดสองทีอาร์
โอ้มิซูบิชิอีคาอ่า
อ่า D-Max Common Rail นะครับพวกนี้ก็อยู่ราวๆ
ครับ โอ้โห
สองพัน สองพันห้าร้อย อยู่ราวๆนี้นะ
ถูกกว่าเชียงกงจริงๆนะ
ครับ
อันนี้
รับประกันให้หกเดือนด้วย อันนี้อ่ะยังไม่
เอามา
present Weber Weber
อันนี้อันนี้ อันนี้นะฮะหรือที่ชาวบ้านเขาเรียกกันเวบเบอร์นั่นแหละครับ
Weber
นะฮะใส่
มันจะมีปาก สี่สิบ อันนี้ สี่สิบห้าที่มาโชว์
อ่า นี่สี่ห้าเลย
วัดอ่าวัดตรงนี้ วัดที่คอ คอท่อเข้า
ครับ
นี่ปากสี่ห้า
อืม
จริงๆมันใช้สองลูกนะ
ครับใช่ครับ
ปาก สี่ห้าก็ต้องใช้สี่ห้า สองลูก
สี่สูบก็จะใช้สองลูก
อ่า ถูกต้อง
อ่าถึงจะแรง
ถูกต้อง
นะครับและก็ต้องบอกว่าในยุคตำนานเลยครับอัลฟาโรมิโอ
ครับ
นี่เลยครับตัว
ผมเห็นเรือหางยาวเอาไปใส่กันนะ
เวบเบอร์ ใช่ตอนนี้ สี่ เค ห้า เคเจ็ดเค
อ่าเนี่ย
เอาหัวฉีดออก
เนี่ยเอาใส่เวเบอร์
มาใส่นี่เสี่ยอ้ำ
นี่ฮะ
นี่ถึงบอกว่าคอเรือหางยาวนะครับ
ครับ
หาซื้อกันเยอะมาก
ครับ ครับ ตัวนี้เลย ตัวนี้รู้สึกกับพี่หมอเป็นคนแนะนำให้ผมทำด้วย
มาแล้วครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ
ให้ตอน
ทีแรกผมไม่มี พี่หมอโทรมาผมบินไปต่างประเทศไปดูงานเขา
จะเอาไปใส่ สี่ เค ตอนนั้นพอดีนะฮะใช้เรือหางยาวอยู่เหมือนกันบ้านสมุทรปราการ
ใช่ อ่า นี่ นี่ผม ผมมาขายลูกห้า ห้า ห้าพันบาทเองเนี่ยนะ
เหรอ
เออ เห็นพี่หมอบอกตอนนี้หมื่นกว่าลูกละ
โอ้โหตอนนี้ตอนนี้หลายตังค์ครับหลายตังค์ตอนนี้หลายตังค์
เออเออโอเคโอเคถ้าสนใจก็เนี่ย
ก็ต้องบอกว่า อ่า
ติดต่อ
มาเลยครับมีเยอะด้วยครับเสี่ยอ้ำ
อ่า inbox มา
มา
เบอร์โทร
นี่เลยครับ
เบอร์โทร ศูนย์ สอง สอง สาม ห้า ห้า เจ็ด สอง สอง ถึง สาม
ครับ
เฟซหลัก ซี แอล อะไหล่ยนต์เลยนะครับ
ครับ เนี่ย
ไลน์ at ซี แอล ขีด ซี เอช เอ แอล อี นะครับ
ครับ
ชาลี ซี แอล ขีดชาลีนะครับ
อ่าทุกช่องทางครับต้องบอกว่า
อ่าติดต่อทางนี้ได้
เออติดต่อมาได้เลยครับในเรื่องของ
นะครับ
part อะไหล่นะครับไม่ใช่มีแค่คาบูเรเตอร์หรือคาบิวนะครับมีหลากหลาย
ครับ
ต้องบอกว่าเยอะมากๆในเรื่องของอะไหล่นะครับที่ ซี แอล อะไหล่ยนต์นะฮะและก็มีรับประกัน
หกเดือนครับ
หก เดือนเลยนะครับนี่แหละครับคือสิ่งที่พี่หมอการันตีได้ว่า ซี แอล อะไหล่ยนต์นั้นเขาสุดยอดจริงๆเพราะว่าอะไหล่นั้น ลุยได้เหมือนกับรถที่ออกมาใหม่ๆป้ายแดงเลยโอ้โหนี่แหละครับคือเสี่ยอ้ำครับ
ใช่ครับผม
ซี แอล อะไหล่ยนต์ครับยกนิ้วให้เลยครับสองนิ้วเลยครับขอบพระคุณมากๆครับเสี่ยอ้ำครับขอบพระคุณมากๆครับ
ครับสวัสดีครับ